มีคำถาม มีหลอดไฟหนึ่งหลอดใช่ไหมครับ ถ้าเดิมเนี่ยนะต่ออยู่กับแบตเตอรี่เนาะ แล้วก็เอาหลอดไฟหลอดหนึ่งนะครับ มาต่อแบบ อนุกรมเข้าไป หลอดไฟเหมือนกันเลยครับ คุณสมบัติเหมือนกันทุกประการ ต่ออนุกรมเข้าไป เขาถามว่ามันจะ สว่างขึ้นหรี่ลงหรือสว่างเท่าเดิม ถ้ามองในแง่ของความหรี่ความสว่างเนี่ยก็คือมองในแง่ของอะไรกำลังก็ได้ใช่ไหมครับ เอาถ้ามองในแง่ของความต้านทานก่อน เดิมมี R กี่ตัว 1 ตัวใช่ไหม สมมติมีค่า R ใดๆ เอา R อีกตัวต่อเข้าไปแบบอนุกรม ความต้านทานรวมของวงจรจะเป็นเท่าไหร่ กี่เท่า 2 เท่าไหม ถูกป่ะ เพราะมันเป็นวงจรแบบอะไรครับ อนุกรม พอความต้านทาน รวมเพิ่มขึ้นใช่ไหม อาจารย์ถามว่ากระแสในวงจรจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงถ้าความต่างศักย์ที่ให้เท่าเดิม ความต้านทานเพิ่มขึ้นใช่ไหมเป็น2เท่าใช่ไหม กระแสจะเป็นไง ลดลงใช่ไหมเพราะว่า I มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ V ส่วนด้วย R ใช่ไหมเพราะ R มันเพิ่มเป็นเท่าไหร่2เท่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นกระแสมันจะลดลงแค่เป็นเท่าไหร่ครับ ครึ่งหนึ่งใช่ไหม พอกระแสลดลงไปครึ่งหนึ่งปุ๊บ แสดงว่ากำลังที่สูญเสียในตัวต้านทานนั้นจะมีค่าเพิ่มขึ้นหรือลดลง ลดลงใช่ไหมกำลังมันก็ต้องลดลงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้ากำลังลดลงมันจะสว่างหรือว่ามันจะหรี่ลงใช่ไหมครับถูกป่ะ แม้มันก็จะหรี่ลง มันจะหรี่ลงใช่ไหมครับ อะไรครับนั่นมันคือเฉลยมันก็คือที่สิ่งที่อาจารย์อธิบายให้ฟังเนี่ยครับ ก็คือค่ากำลังเนี่ยของหลอดมันที่สูญเสียไปกับหลอดมันลดลงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็คือหลอดมันก็จะหรี่ลงแค่นั้นเอง ถ้าเป็นวงจรขนานนะ นึกเผื่อไงเพราะมีคำถามด้วย ถ้าเป็นขนานจะเป็นไง เดี๋ยวค่อยมาพิจารณากันกำลังจดกันอยู่นะฮะ ก็โน้ตไปก็ได้นะครับ ก็อันนี้มันเป็นความเข้าใจนะครับก็เอามาถามเพื่อความเข้าใจแค่นี้ ถ้าเป็นวงจรขนานล่ะ เดิมมี ตัวต้านทาน1ตัวใช่ไหม ต่ออยู่กับวงจรเสร็จแล้วก็เอาตัวต้านทานอีกตัวหรือหลอดไฟอีกหลอดเนี่ยไปต่อแบบ ขนานใช่ไหมคร่อมมันเข้าไป ถ้าสมมุติว่า2ตัวนี้มีความต้านทานเท่ากัน ถามว่าความต้านทานรวมของวงจรจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง ลดลงเป็นเท่าไหร่ ครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ พอความต้านทานรวมลดลงเป็นครึ่งหนึ่ง กระแสเป็นไงเพิ่มขึ้นหรือลดลง เพิ่มขึ้นเป็นกี่เท่า2เท่า อันนี้กระแสเพิ่มขึ้นเป็น2เท่านะ ถามว่าถ้ากระแสเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าอย่างนี้แล้วเนี่ยหลอดไฟมันจะ สว่างขึ้น เท่าเดิมสว่างเท่าเดิมหรือหรี่ลง ตอบไหม สว่างขึ้นใครว่าสว่างขึ้นอาจารย์ถามใครว่าสว่างขึ้น ไม่แน่ใจใครว่าเท่าเดิม เท่าเดิมใครว่าลดลง ไม่มีจริงๆก็คือมันต้องเป็นไง เท่าเดิมใช่ไหมเพราะอะไรกระแสที่เพิ่มขึ้น2เท่ามันก็ พอมันเจอวงจรที่เป็นวงจรขนานก็เป็นไงครับแยก แล้วเท่ากันไหมไหลเท่ากันไหมครับ เท่าเพราะฉะนั้น มันก็เป็นไง สว่างเป็นไงครับเท่าเดิมเพราะว่ากำลังที่มันได้รับมันก็เท่าเดิมใช่ไหมครับ นั่นคือข้อนี้ใช่ไหมไม่มีอะไรก็คือความสว่างมันก็เท่าเดิมใช่ไหมครับ ไม่ต้องจดก็ได้มันเป็นความเข้าใจนะโน้ตเอานะครับอันนี้มันเป็นความเข้าใจนะครับก็คือถ้าเราเข้าใจเนี่ยมันก็ไปเขียนในความเข้าใจของเราเองก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องโน้ตหมดทุกอันหรอกนะครับ โน้ตก็เป็นแค่โน้ตนะคือถ้าโน้ตไปแล้วไม่เข้าใจเนี่ยไปอ่านก็ไม่รู้เรื่องนะครับ นี้แต่มีคำถามใครเคยเห็นไฟหยดน้ำที่มันหรือว่าไฟที่มันห้อยตามต้นคริสต์มาสบ้างไหม เคยเห็นใช่ไหม มันต่อแบบอะไรอาจารย์ถาม คิดว่ามันต่อแบบอะไร อนุกรมใช่ไหม อนุกรมเนาะทุกคนคิดว่ามันต่อแบบอนุกรมเพราะมันเป็นอะไรมันมีเส้นเดียวใช่ไหมมันมีเส้นที่ออกจาก ขั้วข้างหนึ่งใช่ไหมแล้วก็วนไปแล้วก็กลับมาที่เดิมใช่ไหม ทางนี้เรียกว่าต่อแบบอนุกรมใช่ไหม แล้วเคยเห็นว่ามันดับมีบางหลอดดับไหม ถ้าเป็นต่อแบบอนุกรมจริงเป็นไง ดับหมดเลยนั่นมันไม่ดับใครรู้มั้ง จริงๆแล้วในหลอดนะครับ มันมีไส้หลอดนะครับ กับ เส้นลวดเส้นหนึ่ง ต่อกันแบบขนานอยู่ ถ้าไส้หลอดมันขาดใช่ไหมมันยังมีเส้นลวดอีกอันหนึ่งอยู่ใช่ไหมกระแสวิ่งได้ไหม วิ่งได้มันก็ยัง สว่างอยู่ใช่ไหม ก็คือมันอนุกรมเฉพาะตอนทั้งหลอดที่หลอดใช่ไหมครับแต่ว่าในหลอดนะมันจะมี จะลืมเอารูปขึ้นมาให้ดูนะครับอาจารย์ก็ ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วอาจารย์ก็ลืมไป มันก็เป็นเขาเรียกเป็นวิธีการคิดที่ค่อนข้างฉลาดนะครับก็คือพอหลอดนึงมันขาดก็ปล่อยมันไปใช่ไหมไม่เป็นไรแล้วก็ไปหามาเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็คือใช้เรื่องไฟฟ้านี่แหละนะครับ โอเคนะครับทีนี้ ถัดไป เรื่องยากแล้วนะ เริ่มจะไปถึงเรื่องยากเนาะเรื่องนี้เคยเรียนมาหรือยัง คุ้นมาบ้างไหมกฎของเคอร์ชอฟคุ้นใช่ไหมถูกป่ะ การสอนของอาจารย์เนาะเรื่องของกฎของเคอร์ชอฟเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่เหมือนม.ปลายที่เราเรียนมาเนาะ แต่ว่าอาจารย์ก็พยายามทำให้เรา เห็นภาพแล้วก็เข้าใจได้ง่ายที่สุดนะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันเนาะ ลองดูนะครับ กฎของเคอร์ชอฟนะครับมีอยู่2ข้อเท่านั้นเองนะครับอันที่1ผลรวมของกระแส ที่ ไหลเข้า จุดใดๆกับกระแสที่ไหลออกจากจุดใดๆต้องมีค่า เท่ากัน นึกถึงเรื่องของวงจรขนานนะใช่ไหมครับถ้ามีท่อน้ำใหญ่1ท่อใช่ไหม แล้วแบ่งเป็นเท่าไหร่3ท่อใช่ไหม ถ้าสมมุติว่าแบ่งเป็น3ท่อกระแสที่เข้ามาในท่อใหญ่ก็ต้องเป็นไงครับแบ่งให้เป็นท่อเล็กๆ3ท่อใช่ไหมซึ่งมันต้องมีค่าเป็นไง เท่ากัน ใช่ไหมครับ อันที่2นะครับ ผลรวมของความต่างศักย์รอบลูปใดๆใช่ไหม มันจะต้องมีค่าเป็น0เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไงเนาะก็คือความต่างศักย์สมมติเรามีวงจรใช่ไหมมีวงจรอนุกรมมี R อยู่2ตัวใช่ไหมความต่างศักย์ ถ้าสมมติว่าเริ่มจากขั้วบวกไป ตัวต้านทาน R1 ไปตัวต้านทาน R2 ไปขั้วลบกลับมาขั้วบวกอาจารย์ถามว่าความต่างศักย์ระหว่าง จุดเดิมที่ขั้วบวกน่ะ เป็นเท่าไหร่ งง อ้าว งงใช่ไหม มันต้องเป็นเท่าไหร่มันต้องเป็น0ใช่ไหมก็คือความต่างศักย์ ก็วนไปรอบลูปแล้วกลับมาที่จุดเดิมอ่ะความต่างมันต้องไม่มีใช่ไหม ใช่ป่ะความต่างมันต้องไม่มีกลับมาที่ VA ไป VB ไป VC ไป VD แล้วกลับมา VA ที่เดิมใช่ไหมความต่างมีไหม ไม่มีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นวนไปรอบลูปแล้วความต่างศักย์ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ ศูนย์อยู่ใช่ไหมลองค่อยๆมาดูทีละข้อนะครับ เอาข้อหนึ่งก่อนเนาะ ลองดูนะครับกระแสไหลเข้าเท่ากับกระแสไหลออกก็คืออะไรครับ I ใช่ไหม แยกมาเป็นอะไรครับ I 1ใช่ไหมบวกกับ I 2ทำนองเดียวกันข้างล่างใช่ไหมครับมันจะคดเคี้ยวขนาดไหนก็ตามใช่ไหมแต่ที่จุดใดๆเนี่ยที่เป็นจุด A เลยนะครับ กระแสไหลเข้าก็คือ I เนี่ยมันจะต้องแยกเป็นอะไร I 1บวกกับ I 2หรือถ้ามันมองในแง่ของไม่ใช่กระแสไฟแต่เป็นท่อน้ำมันก็คล้ายๆกันใช่ไหมก็คือสิ่งที่มันเข้ามาใช่ไหมครับมันจะต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่สิ่งที่ไหลออกไป มันหายได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมครับถ้าเราเจาะรูให้มันก็ว่าไปอย่างใช่ไหมครับแต่นี่คือไม่ได้เจาะรูให้มันใช่ไหมถูกป่ะ เนาะเพราะฉะนั้นก็คือกระแสไหลเข้าเท่ากับกระแสไหลออกนะครับ นี่ตัวอย่าง 2ไหลเข้าไปรวมกับ3ต้องได้เท่าไหร่ ต้องได้เท่าไหร่ครับ ต้องได้5ใช่ไหม ทีนี้ลองดูนะครับ1มันไหลออกจากจุดข้างบนใช่ไหม2ก็ไหลออกจุดข้างบนแสดงว่า5เนี่ย ไหลขึ้นไปข้างบนเท่าไหร่ครับ3ใช่ป่ะ พอ5แบ่งขึ้นข้างบนเป็น3ข้างล่างก็ต้องเท่าไหร่ครับ2ใช่ไหมครับ2เจอกับ4ก็ต้องเป็นเท่าไหร่6ใช่ไหมครับ6ไปรวมกับ2ก็ต้องเป็น8ใช่ไหมมันก็คือ ใช่ไหมมันก็คือเป็น แต่ละจุดนะกระแสไหลเข้าเท่ากับกระแสไหลออกแค่นั้นเองใช่ไหมครับอันนี้ง่ายๆเนาะไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้ลองดูนะครับ ก่อนไป ถึงกฎของเคอร์ชอฟเรามาดูเรื่องของข้อตกลงนิดนึงเกี่ยวเรื่องของความต่างศักย์ที่ใช้ในกฎของเคอร์ชอฟเนาะ ลองดูอย่างนี้ ถ้าอาจารย์บอกว่าเดลต้า VBA เท่ากับบวก E คำถามคือศักย์อันไหนสูงกว่ากัน B หรือ A ถ้าดูตามรูปตรงนี้ B สูงกว่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นอะไรครับ VB อันนี้เติมนิดนึงอาจารย์ไม่ได้มีในนั้นนะครับ ขยายให้นิดนึงเนาะ มันก็ต้องเป็นอะไรครับ VB ใช่ไหมครับลบ VA ใช่ไหม แต่ในทางตรงกันข้ามใช่ไหมครับ ถ้าเราอันนี้คือพิจารณาจากซ้ายไปขวาใช่ไหมศักย์ที่ B สูงกว่าศักย์ที่ A ใช่ไหมครับแต่นี้ถ้ากลับกันพิจารณาจากขวามาซ้าย ศักย์ที่ A มันต่ำกว่าศักย์ที่ B ใช่ไหมเพราะฉะนั้นความต่างศักย์มันเลยมีค่าเป็น ลบ e ใช่ไหมครับถูกป่ะลบ e เพราะฉะนั้นก็คือเป็น VA ลบ VB เท่ากับลบ e ใช่ไหมครับ ทีนี้มาดูในแง่ของตัวต้านทานนะ ถ้าในแง่ของตัวต้านทานนะครับปกติ กระแส จะไหลจากบริเวณที่มีศักย์ สูงไปต่ำหรือต่ำมาสูง มันต้องไหลจากสูงไปต่ำแสดงว่าถ้าในรูปศักย์ข้างไหนสูงกว่ากัน A สูงกว่า B ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ถ้ากระแสไหลมาจาก A ไปสู่ B VBA มันก็คือ VB ลบ VA มันจะต้องมีค่าเป็น ลบใช่ไหม ใช่ไหมครับถูกป่ะเพราะว่า V ที่ B มันต่ำกว่า ที่ A ใช่ไหมเพราะว่ากระแสมันจะไหลจากศักย์สูงไปศักย์ที่ต่ำกว่า โอเคไหมอันนี้เข้าใจนะครับ ในทางกลับกัน ถ้าเราพิจารณาจาก B มาที่ A ใช่ไหมครับก็คือจากขวามือมาซ้ายมือ กระแสมันไหลจากศักย์สูงไปศักย์ต่ำแต่เราพิจารณาจากศักย์ที่ต่ำมายังศักย์ที่สูงกว่าเพราะฉะนั้นความต่างศักย์ตรงนี้มันเลยมีค่าเป็น บวกใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ได้เลยครับ VA ลบ VB มีค่าเป็นอะไรครับบวก I คูณกับ R พอเข้าใจเนาะตรงนี้นะครับตรงนี้มันก็คือ หนังสือแต่ละเล่มนะครับบางทีนิยามมันจะไม่เหมือนกันแต่ว่าณตอนนี้นะครับอาจารย์ใช้นิยามแบบนี้แล้วเดี๋ยว พอไปดูเรื่องของเขาเรียก voltage drop ในสไลด์หน้าถัดไปเดี๋ยวเราน่าจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ แต่ข้อตกลงนี้ก็คือตรงเนี้ยนะครับค่อนข้างสำคัญนิดนึงในเรื่องของการใช้เรื่องของกฎของเคอร์ชอฟนะครับ ลองดูนะ อย่าลืมว่ากระแสจะไหลจากศักย์สูงไปต่ำใช่ไหม มาดูรูปนี้นะครับ รูปนี้นะครับลองดู <coughs> จารย์พิจารณา เขาเรียกความต่างศักย์รอบลูปเนี่ยนะครับสองลักษณะ ลักษณะแรกที่อาจารย์โชว์ก็คือตามเข็มนาฬิกาเริ่มจากจุดอะไรครับจุด A ใช่ไหมไปจุด B แล้ววนผ่านตัวต้านทานใช่ไหมครับแล้วกลับมาที่จุด A อีกครั้งหนึ่งใช่ไหม เพราะฉะนั้น VA ลบ VA มันต้องเป็นเท่าไหร่ครับ 0ใช่ไหมก็คือกลับมาที่เดิมมันต้องเป็น 0แล้วระหว่างทางที่ไปเนี่ยมันมีทั้งแรงเคลื่อนไฟฟ้าและตัวต้านทาน ผลรวมของอะไรครับ แรงเคลื่อนไฟฟ้าบวกกับความต่างศักย์ค่อมตัวต้านทานรอบลูปใช่ไหมครับจะต้องมีค่าเป็น 0ดูดีๆนะค่อยๆดูนะครับ ดูตามเข็มนาฬิกาก่อนนะครับจาก A ไป B ใช่ไหมผ่านแรงเคลื่อนไฟฟ้า เราจะเห็นอะไร จากขั้วลบไปขั้วบวกความต่างศักย์เพิ่มขึ้นไหม เพิ่มไหม ดูเพิ่มใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดูความต่างศักย์ดูกราฟ ที่มันเป็นสีเขียวเนี่ยนะครับ แกน y ก็คือ ค่าความต่างศักย์ที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับ ลองดูนะครับ จาก A เนี่ยมันก็จะมีความต่างศักย์เป็น VA อยู่ใช่ไหม แต่พอถึง จากขั้วลบไปขั้วบวกเนี่ยความต่างศักย์มีค่าเป็นไงครับเพิ่มขึ้นไหม เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแรงเคลื่อนไฟฟ้าตรงนี้ให้ค่าบวกแหละบวก E ใช่ไหมครับ ถูกป่ะ แล้วมันก็ ค่าความต่างศักย์นี้ก็จะเป็นไงครับคงค่าไปเรื่อยๆใช่ไหมจนถึงเลยครับ ตัวต้านทาน R ใช่ไหม พอกระแสผ่านตัวต้านทาน R เกิดอะไรขึ้นครับเกิด กระแสผ่านไปความต่างศักย์เป็นไงลดลงใช่ไหมครับลดลงเท่าไหร่ I คูณกับ R ถูกไหม ลดลง I คูณกับ R ไอการลดลงตรงนี้มันเหมือนกับว่าเรามองเห็นศักย์ที่เป็นไงครับลดลงใช่ไหมเพราะฉะนั้นศักย์ที่ลดลงก็คือได้ลบ I คูณกับ R โอเคไหมแล้วณตอนนี้มันมีตัวต้านทานแค่1ตัวเท่านั้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันลดลงไปเท่าไหร่มันก็ลดลงไปสุดเลยใช่ไหมครับแล้วกลับมาที่จุด A หรือยังกลับมาที่จุด A แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราได้แล้วครับ E ลบ IR มีค่าเท่ากับ0ซึ่งมันก็คือได้ E เท่ากับอะไรครับ I คูณกับ R นั่นเองใช่ไหม นะครับเสร็จแล้วนะครับ เอาใหม่ อาจารย์พิจารณา แทนที่จะ จาก A ไป B แล้วกลับมาที่ A อีกครั้งตามเข็มนาฬิกาอาจารย์พิจารณา ย้อนก็คือตามทิศทวนเข็มนาฬิกา กระแสไหลจาก B ไป A ใช่ไหมแต่เรากำลังพิจารณาจาก A ไปหา B ที่ผ่านตัวต้านทานใช่ไหม กระแสมันไหลจากศักย์สูงไปศักย์ต่ำแต่เราพี่กำลังเดินย้อนจากศักย์ที่ต่ำไปศักย์ที่สูงกว่าจะเห็นว่าแรงเคลื่อนไฟฟ้า ที่ค่อม R นั้นมันมีค่าเป็นไง เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับถูกป่ะ ใช่ไหมมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่มันเพิ่มขึ้นเท่ากับ I คูณกับ R เพราะฉะนั้น ความต่างศักย์ค่อม IR ตรงนี้มันเลยมีค่าเป็นอะไรครับบวก I คูณกับ R ใช่ไหมเป็นบวก I คูณกับ R นะครับ พอ เดินต่อไปสักพักไปเจออะไรครับ ศักย์ไฟฟ้าที่เป็นขั้วบวกใช่ไหมข้ามจากขั้วบวกมาเป็นขั้วลบใช่ไหมครับข้ามจากขั้วบวกมาเป็นขั้วลบเนี่ยศักย์ไฟฟ้าเป็นไงเพิ่มขึ้นหรือลดลงครับ ลดลงใช่ไหมลดลงเรา E ของเราก็เลยได้เป็นอะไรครับลบ E ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เลยได้อะไรครับ I ลบ E แล้วกลับมาที่เดิมแล้วใช่ไหมมันก็เป็นเท่าไหร่ครับ0ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลย ไม่ว่าจะข้างบนหรือข้างล่างข้อสรุปเดียวกันก็คือได้แล้วครับ E เท่ากับอะไรครับ IR นั่นเอง ใช่ไหม E เท่ากับ IR นั่นเองนะครับตรงนี้ค่อยๆดูนะครับมันอาจจะค่อนข้างซับซ้อนนิดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเราพิจารณาไดอะแกรมตรงนี้ได้เนี่ยดูเรื่องตรงนี้ได้นะครับมันจะไม่ยากสำหรับเราอีกต่อไปเลยนะครับลองดู อันนี้เรามาดูอีกอันหนึ่ง กรณีที่มันมีความต้านทานภายในด้วยนะครับ กรณีที่มันมีความต้านทานภายในด้วยอันนี้เราดูนะครับเหมือนกันทุกประการเนาะไม่ว่าจะรูปบนหรือรูปล่างนะครับจะเอาความต้านทานภายในไว้ก่อนหรือไว้หลังก็ได้ไม่เป็นไรนะครับเหมือนกันเนาะ ลองดูนะครับอาจารย์พิจารณาจากรูปเฉพาะรูปบนก่อนแล้วเนาะ จาก A ไป B แล้วกลับมา A อีกทีหนึ่งนะครับจาก A ไป B เนี่ยผ่านแรงเคลื่อนไฟฟ้าใช่ไหม เพราะฉะนั้นความต่างศักย์มันเพิ่มขึ้นไปจาก0เป็นเท่าไหร่เลย E ใช่ไหมครับ ผ่านอะไร ตัวต้านทานภายในก็คือ R เล็กใช่ไหมครับความต่างศักย์ก็เป็นไงครับ drop ลงเท่าไหร่ I คูณกับ R เล็กใช่ไหมครับ ผ่านไปอีกใช่ไหมครับ ผ่านตัวต้านทาน R ใหญ่ใช่ไหม แล้วความต่างศักย์มันก็เป็นไง ลดลงมาเป็น VA เท่าเดิมใช่ไหมก็คือกลับมาเป็น ความต้านทานเท่ากันไอความต่างศักย์เท่ากันใช่ไหมครับแล้วกลับมาเป็น0ใช่ไหมมันผลรวมจะเห็นว่ามันก็คืออะไรครับ E ใช่ไหม ลบ IR ใช่ไหมก็ IR เล็กนะครับแล้วก็ลบ IR ใหญ่แล้วกลับมาที่เดิมมันก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ0เพราะฉะนั้นข้อสรุปตรงนี้ก็คืออะไรได้ E มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ I คูณกับ R ใหญ่กับ R เล็ก เนาะเพราะฉะนั้นมันเลยได้ I ก็มีค่าเท่ากับ E หารด้วย R เล็กบวกกับ R ใหญ่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องของกฎของเคอร์ชอฟเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเป็น loop ง่ายๆแบบนี้นะครับเราก็คือเราพยายามเนี่ยดูเรื่องของไปนั่งพิจารณาดีๆนะครับเรื่องของความต่างศักย์เพิ่มความต่างศักย์ลดนะครับแล้วจะทำให้เราเข้าใจวงจรเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับ เห็นไหมดูจากรูปถ้ารูปบนใช่ไหมครับเพิ่มศักย์เพิ่มขึ้นเป็น E ใช่ไหมเสร็จแล้วก็ drop ลงมาเป็นเท่ากับเท่าไหร่ I คูณกับ R เล็กเสร็จแล้วก็คงที่ใช่ไหมพอมาถึง R ใหญ่ก็ drop มาอีก I คูณกับ R ใหญ่ใช่ไหมครับแล้วก็มาเท่ากับ VA เหมือนเดิมรูปนี้ก็เหมือนกันนะครับคล้ายกัน อันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ ไม่มีในนั้นนะครับโจทย์แล้วกันครับ มีแรงเคลื่อนไฟฟ้า2ตัว อาจารย์ให้ดูที่อาจารย์สมมุติไว้เนี่ยตามลูกศรสี ส้มๆไม่มีในนั้นไม่มีในชีตครับต้องโน้ตเอาครับอันนี้อาจารย์แบบฝึกหัด เขาเรียกตัวอย่างอาจารย์เพิ่มให้ครับ คิดว่าอาจารย์สมมุติทิศทางกระแสถูกหรือยัง มีแรงเคลื่อนกี่ตัว ในรูป2ตัวก็คือ6กับ12คิดว่ามันจะกระแสมันจะไหลออกจาก12หรือไหลออกจาก6หมายถึงว่ารวมแล้วอ่ะ มันจะไหลไปทาง ตามเข็มอย่างที่อาจารย์สมมุติหรือว่าทวนเข็ม ตามหรือทวน สีส้มจะถูกแล้วหรือว่า ผิดทิศทางนะ ไม่แน่ใจไม่รู้ จริงๆแล้วก็คือมัน12เนี่ยใช่ไหมครับแรงเคลื่อนมันเป็นไงมากกว่า6ใช่ไหม เพราะฉะนั้นสิริรวมแล้วกระแสมันควรที่จะไหลออกจากอะไร12ใช่ไหมแล้วดันมาที่ดัน6ไปใช่ไหมครับแต่ว่านี่อาจารย์จงใจให้มันคนละทิศแค่นั้นเองนะครับ แล้วสังเกตดูค่าที่ได้ออกมาเนี่ยนะครับมันเป็นลบอะค่าที่ได้ออกมาเวลาคำนวณเป็นลบนะครับถ้าเราสมมติทิศทางถูกนะถ้าขอโทษสมมติทิศทางแล้วถ้ามันเป็นลบอะไรเงี้ยครับก็ไม่ต้องตกใจเนาะก็คือเรา ทิศทางที่เราสมมติขึ้นมันผิด นั้นเราก็แค่อะไรครับกลับทิศทางแต่ค่าก็ยังเป็นไงเหมือนเดิมอยู่นะครับ เรามาดู สมมตินะครับว่ามันเป็นไปตามนี้ก่อนกระแสไหลแบบนี้นะครับก็คือตามเข็มนาฬิกา อาจารย์จะเริ่มพิจารณาจากจุด A ไป B ไป C ไป D แล้วก็กลับไปที่ A อีกครั้งหนึ่ง นะครับอย่าลืมว่าผลรวมของความต่างศักย์รอบลูปใช่ไหมความต่างศักย์รอบลูปก็คือแรงเคลื่อนไฟฟ้าบวกกับอะไรครับ I คูณกับ R ใช่ไหม เริ่มจาก A ไป B ก่อน A ไป B ไม่มีความต้านทานใช่ไหมครับมีแต่อะไร แรงเคลื่อนไฟฟ้าใช่ไหมครับ จาก A ไป B เนี่ยผ่านแรงเคลื่อนไฟฟ้าก็คือกี่โวลต์6โวลต์ใช่ไหม เห็นความต่างศักย์เพิ่มหรือลดครับ จาก A ไป B ความต่างศักย์เพิ่มจากอะไรครับสมมติละกันนะ0เป็นเท่าไหร่6ใช่ไหมเพราะฉะนั้น E 1มันก็ต้องเป็นอะไรครับบวก E 1ใช่ไหม โอเคไหมครับ จาก B มา C ถ้ากระแสไหลจาก B มา C นะครับแล้วเราพิจารณาจาก B มา C กระแสไหลจากศักย์สูงมาศักย์ต่ำใช่ไหม ถ้ามันเป็นตามนี้จริงความต่างศักย์ก็ต้องเป็นไง ลดลงใช่ไหมพอความต่างศักย์ลดลงมันก็ต้องเป็นอะไรครับ I คูณกับอะไรครับ R1 ลบ I คูณกับ R1 ใช่ไหม ถ้าพิจารณาจาก C มา D จากขั้วบวกไปขั้วลบเราเห็นความต่างศักย์ที่เป็นไงครับ ลดลงใช่ไหมก็คือมากไปน้อยก็คือลดลงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นความต่างศักย์ตรงนี้ e 2มันเลยมีค่าเป็น ลบ e 2ทำนองเดียวกัน จาก D กลับไป A นะครับจาก D กลับไป A กระแสไหลจาก D ไป A ก็คือไหลจากศักย์สูงไปศักย์ต่ำเพราะฉะนั้นถ้าพิจารณาจาก D ไป A เราก็มองเห็นแล้วครับศักย์ที่มีค่าเป็นไงลดลงไปด้วยใช่ไหมครับมันก็ได้ไปแล้วครับลบ I คูณกับ R2 ใช่ไหมครับแล้วกลับมาที่จุดเดิมอีกแล้วเพราะฉะนั้น ผลรวมทั้งหมดความต่างศักย์ทั้งหมดก็เป็นเท่าไหร่ครับ0ใช่ไหมก็เท่ากับ0เพราะฉะนั้นค่าที่ออกมาก็คือได้อะไรครับ I ก็มีค่าเท่ากับ แก้สมการเนาะ I มันเลยเป็นแล้วครับ e 1ลบ e 2หารด้วย r 1บวก r 2เห็นว่ากระแสที่อาจารย์สมมุติขึ้น และคำนวณออกมาตาม วิธีที่พิจารณาก็คือมันเป็นอะไรเป็นลบใช่ไหมครับซึ่งมันก็หมายความว่าที่อาจารย์สมมุติขึ้นนั้นมันเป็นไงครับผิดใช่ไหมมันก็คือคนละทิศทางนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็คือจะทำให้ถูกตั้งแต่แรกก็ได้นะครับก็ไม่เป็นไรแต่ว่าอันนี้ก็คืออาจารย์จงใจให้มันเป็นลบนะครับ เพื่อที่จะให้เห็นว่าถึงเราจะสมมติมันผิดค่าที่ออกมาได้มันก็ถูกต้องนะครับแต่ว่าทิศทางมันคนละทิศแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นทำยังไงถ้าได้ค่าลบตรงนี้ก็บอกได้เลยว่ามันต้องกลับทิศแค่นั้นเองใช่ไหมครับมันก็สมเหตุสมผลใช่ไหมเพราะ12มันมากกว่า6ใช่ไหมครับมันจะต้องไหลจาก C ไป B ไป A ไป D แล้วนะครับ เนาะมันก็สมเหตุสมผลนะครับ มีอะไรสงสัยถามอาจารย์ได้ครับ ฮะ ครับทำไมครับ จากไหนครับ IR ใช่ไหม เอาตรงไหน IR 1ใช่ไหม เมื่อกี้จำแผนภาพที่อาจารย์ให้ดูได้ไหม ความต่างศักย์เดี๋ยว กลับไปดูตรงนี้นิดนึงเนาะ ถ้าเราพิจารณาตามทิศทางกระแสไหลจากศักย์สูงไปศักย์ต่ำใช่ไหม เสร็จแล้วพอกระแสไหลจากศักย์สูงไปศักย์ต่ำปุ๊บเนี่ยเราพิจารณาสมมติจาก ตรงนี้ก็ได้จาก B ไป A ก็ได้เนาะ เห็นว่าความต่างศักย์เพิ่มขึ้นหรือลดลง ลดลงใช่ไหมถูกปะพอลดลงปุ๊บมันก็เป็นอะไรลบ I คูณกับ R ใช่ไหม มันก็เหมือนกับ ตรงเนี้ยนะครับ ดูที่ ถ้ากระแสมันไหลจาก B มา C ใช่ไหม สมมุตินะครับว่ากระแสมันไหลจาก B มา C ความต่างศักย์เพิ่มขึ้นหรือลดลง ลดลงใช่ไหมถูกป่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องได้อะไร ลบ I คูณกับ R แต่ถ้าดูแรงเคลื่อนไฟฟ้าถ้าจาก A ไป B เนี่ย แรงเคลื่อนไฟฟ้าศักย์มันเป็นไงเพิ่มขึ้นหรือลดลงเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นความต่างศักย์ก็เป็นบวก ถ้าจาก C มา D 12 ใช่ไหม ศักย์เพิ่มขึ้นหรือลดลง ลดใช่ไหมมันก็เป็นลบ E 2ใช่ไหมครับ จาก D ไป A กระแสมันไหลจาก D ไป A ตามทิศทางที่เราสมมติใช่ไหม มันก็เราจะมองเห็นความต่างศักย์ที่เป็นไงครับลดลงใช่ไหมเพราะนั้นก็เป็นอะไรลบ I คูณกับ R เท่ากับ0มันมีวิธีอื่นอีกนะครับที่ไม่ใช่แบบนี้เนาะก็คือหนังสือบางเล่มมันก็จะเทียบไม่เหมือนกันแต่ตอนนี้ก็คืออาจารย์ใช้วิธีนี้นะครับเพราะอาจารย์คิดว่ามันน่าจะทำให้เราเข้าใจได้ง่ายที่สุดนะครับ พยายามทำให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดนะลองดู เราไปนั่งพิจารณาดูอีกทีนะครับตามแผนภาพนะครับ ถ้าจะหากำลังใช่ไหม กำลังก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ I กำลัง2คูณกับ R ใช่ไหมครับ ก็หาได้นะครับ ถ้า P1 ใช่ไหมก็ I กำลัง2คูณกับ R1 P2 ก็ได้ I กำลัง2คูณกับ R2 นะครับ มันก็ได้ออกมาก็ 0.87 กับ 1.1 วัตต์นะ กำลังรวมก็ P1 บวก P2 มันก็ได้ประมาณ2นะครับ จริงตรงนั้นมันต้องเป็น 1.13 เลยทำไป โดยประมาณ จริงๆแล้วตรงนี้มันก็ไม่ต้องใช้ เขาเรียกอะไรกฎของ เคอร์ชอฟก็ได้นะครับแต่ว่าก็อันนี้คืออาจารย์พิจารณาให้ดูตามกฎของเคอร์ชอฟแค่นั้นเองเนาะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับจบเสร็จยังเสร็จแล้วเนาะ นี่ หนึ่งตัวอย่างตัวอย่างสุดท้ายละเดี๋ยวจบแค่วันนี้เอาแค่ตรงนี้นะครับ หน้าสุดท้าย ไม่มีเหมือนกันครับโจทย์เพิ่มครับอาจารย์ให้เพิ่มไป ถ้าเป็นเจอกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะบอกได้เลยว่าคือแบตเตอรี่ที่มีความต้านทานภายในเท่าไหร่1 โอห์มใช่ไหม เหมือนกันใช่ไหมครับ รูปร่างใช่ไหมครับก็คือแบตเตอรี่ ขนาดเท่าไหร่4 โวลต์มีความต้านทานภายในเท่าไหร่1 โอห์มเพราะฉะนั้นตรงนี้มันมีความต้านทานภายนอก5 โอห์ม5 โอห์มแล้วก็4 โอห์มนะครับ เหมือนเดิมเนาะอาจารย์จะพิจารณา ความต่างศักย์รอบ วงจรเป็น0ใช่ไหมครับนะก็คือผลรวมของ แรงเคลื่อนไฟฟ้าบวกกับผลรวมของ I คูณกับ R มีค่าเป็น0นะครับ